สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับทอมแคระเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคระตกปลาทำกินนะครับ อยู่ในช่วงทอมแคระเข้าครัวครับพี่น้องครับพามาเฮ็ดหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือครับพี่น้อง อยู่กับหลานน้อยครับนี่ผู้นี้กำลังค้นหมาน้อยมาเล่นเลยครับเนี่ยยังดื้อหมาก็ดื้อคนก็ดื้อครับพี่น้องนั่นเป็นดื้อคักครับครับทอดแต่เริ่มอันนี้ทอมบ่ได้ใส่น้ำมันนะครับ ทอมใช้วิธีการการจี่เอานะครับ จี่ไปจี่มาน้ำมันมันก็เริ่มเริ่มออกนะครับ หลังจากนั้นที่เราทอดได้แล้วก็เอามาหั่นนะครับ ทอมจะเฮ็ดชิ้นบางแหน่จักหน่อย ทีแรกจริงๆก็มันต้องให้หนากว่านี้นะครับ แต่ทอมเฮ็ดบางไปครับ มันเหมือนกากหมูเลยครับ ถ้าบางประมาณนี้ทอมก็ย้านมันเหนียวอยู่ครับ หลังจากนั้นเราหั่นนะครับ เอามาหั่นครับพี่น้อง หั่นชิ้นนะครับ นี่ครับ หั่นชิ้นพอ พอดี พอดีเรานี่ล่ะครับ อันทอมเฮ็ดชิ้นน้อยแหน่ เพราะว่าย้านยายเลาเคี้ยวบ่ได้นะครับ ย้านเลาหยำบ่ได้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับ เตรียมผัดได้เลยครับ ขั้นตอนการผัดก็บ่ยุ่งยากครับพี่น้อง อันนี้เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ไปผัดกันเลยครับนะครับ ทอมก็คั่วในส่วนของกระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมนี่เป็นกระเทียมที่เราหั่น หั่น หั่นนะครับ อันนี้เราใช้วิธีการหั่นนะ ทอมบ่ได้ไอ้ถ่ายช่วงที่หั่นกระเทียมให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าทอมเตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้แล้ว หั่นกระเทียม หั่นพริกนะครับ หั่นต้นหอมผักชีไว้นะครับ ทั้งถ่ายทั้งไปถ่ายคลิปทั้งเฮ็ดกับข้าวไปมันก็สิบ่ค่อยอันนี้ปานใดนะครับ หลังจากนั้นเอาหมู ไอ้หมูสามชั้นที่เราหั่นไว้นะครับ ลงไปคั่วกับกระเทียมเลยครับ คั่วสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันเข้ากันก่อนนะครับ อันนี้ในสูตรของทอมนะ เพราะว่ามันจะได้หอมไปทั่วแหละครับ คั่วไปเลย คั่วคนไปเรื่อยๆนะครับ มันเข้าเนื้อ หลังจากนั้นเราปรุงรสนะครับ ปรุงรสตามใจชอบเลยครับ แต่ว่าเกลือนี่ขาดบ่ได้นะครับ ใส่เกลือเข้าไปครับ มันจะได้นัวเกลือครับ บ่ซั้นคันเราบ่ใส่เกลือมันสิบ่เป็น มันสิบ่เป็นขั่วไอ้พริกเกลือเดะครับ ครับ ใส่ผงนัวใส่หยังเข้าไปครับ ตามใจชอบเลยครับ นี่ครับ นั่น ใส่พริกลงไปนะครับ คั่วครับทีนี้ครับ ปรุงรสได้แล้วเราก็คั่วเข้าไปครับ ช่วงที่เราคั่วนี่ทอมบ่ได้ใส่น้ำมันเลยนะครับ ครับ พอได้ที่แล้วก็ตามลงไปด้วยต้นหอมนะครับ ต้นหอมนี่ใส่ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวพอเขาถูกไฟแล้วเขาก็สิ อั่น หดนะครับ มันสิยุบนะครับ
มันสุดยอดมากเลยนะ
เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ตักใส่จานแล้วครับ จานพูนๆเลยทีเดียวครับผม สูตรง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับ สไตล์ทอมแคระครับพี่น้อง เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับพี่น้อง พอเสร็จแล้วนะครับ นี่สีสันเป็นแบบนี้แล้วครับ ประมาณนี้ครับผม อยู่แบบบ้านๆเนาะ กินแบบจั่งซี้ล่ะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะครับ ฝากกดไลก์กดติดตามให้ทอมนำแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม